วันนี้เนี่ยผมจะออกทริปด้วยเจ้ามอเตอร์ไซค์ของผมก็คือเจ้า Zontes สามห้าศูนย์ อี นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้โอกาสแล้วครับผมจะขี่แล้วก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะครับไปประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ
ทุกคนครับถึงแล้วครับญี่ปุ่น
ไหนอะญี่ปุ่น
นี่ไง
ไหน
นี่นี่ไง
และแล้ววันนี้ก็มาถึงครับเพื่อนๆครับขอต้อนรับเข้าสู่ HAII Diary นะครับอันนี้ก็คือ High and Furious นะครับสังเกตได้เลยว่าวันนี้ผมมาเต็มยศนะใส่ทรงใส่เสื้อหนังเรียบร้อยแล้วก็คือจะบอกว่าวันนี้เนี่ยผมจะออกทริปด้วยเจ้ามอเตอร์ไซค์ของผมก็คือเจ้า Zontes สามห้าศูนย์ อี นั่นเองนะครับตื่นเต้นมากครับเพื่อนๆผมแบบรู้สึกแบบดีใจมากๆที่จะได้ออกทริปไกลๆสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มานานแล้วเหมือนกันที่แบบจะออกเดินทางไปไกลไปหาแบบประสบการณ์ข้างนอกนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้โอกาสแล้วครับผมจะขี่แล้วก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะครับไปประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ
ไปญี่ปุ่นด้วยมอเตอร์ไซค์นี้เนี่ยนะ
อ้าวแน่นอนนี่ไงเจ้า Zontes สามห้าศูนย์ อี คันนี้ผมบอกเลยว่าไปที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้นะครับยกเว้นดาวอังคารนะทุกคนยกเว้นดาวอังคารนะทุกคน <laughs> แล้วตอนนี้ครับผมอยู่ที่ร้านนี่เลยร้านกาแฟนี่หนึ่งหกศูนย์ Tasty and Specialty Coffee ครับผมเป็นร้านกาแฟที่แบบผมรู้สึกว่าก่อนออกเดินทางเนี่ยเราต้องเติมพลังกันก่อนนะครับแต่ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอข้างหน้าเลยดีกว่าครับไป ก่อนออกเดินทางเนี่ยเราก็ต้องแต่งตัวกันก่อนนะเพื่อนๆใส่ทรงใส่ชุดป้องกัน safety แล้วก็สวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับ
อะไรอ่ะแล้วมาจอดนี่ทำไมอ่ะไหนอะญี่
ก็ญี่ปุ่นนะไปแต่ว่าเรามาแวะตรงนี้ไงนี่ไงการจะไปญี่ปุ่นอ่ะมันก็ต้องผ่านทะเลเราขี่รถเราไม่ได้นั่งเครื่องบินครับนี่ไงเห็นทะเลไหมเดี๋ยวผมจะขี่ลงทะเลนะต้องผ่านฮ่องกงไต้หวันแล้วก็ขึ้นไม่ห้ามหรอ
ไม่ เปลี่ยนชื่อรายการไหม
เปลี่ยนเป็นอะไร
ไฮไปเรื่อยอ่ะเอาไหม
ก็ได้อยู่นะก็เหมาะอยู่นะ
ไปเรื่อยทุกอันเลย
แล้วล่าสุดนี่อะไรทะเลาะกับเสื้อตัวเองนะซิป แต่ขอแวะแป๊บนึงพักหายใจเพราะการขี่มอเตอร์ไซค์มันหลายชั่วโมงไง
อ่ะพักหายใจทำไง โอเคเหนื่อยกว่าเดิม ครั้งที่แล้วรถมันไม่ได้เป็นแบบนี้ตอนนี้รถมันเปลี่ยนไป
ไม่นะรถก็เป็นเหมือนเดิมมันก็มีล้อมันก็มีไฟมันก็มีแฮนด์
อ่าโอเคตากล้องกลับได้
<laughs> หยอกหยอกมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงถ้าเพื่อนๆสังเกตว่ารถผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้างอย่างเช่นนี่เลยครับชิวหน้าเห็นไหมผมเอาไปเปลี่ยนมาให้มันแบบดูมีความเพรียวมีความแบบซิ่งขึ้นมีความแบบโฉบเฉี่ยวแบบวัยรุ่นสร้างตัวนะฮะแล้วก็นี่ติดเพิ่มก็คือตรงนี้แฮนด์บาร์เสริมจับอุปกรณ์ต่างๆครับแล้วก็ติดมือถือได้หรือว่าติดกล้อง GoPro ได้ที่เราสามารถไว้ใช้ถ่ายหรือว่าเวลาที่เราดูแผนที่ดู map ในการเดินทางครับเพื่อนๆแล้วก็มีอันนี้ครับเพื่อนๆก็คือถ้าสังเกตสีนะสีของตัวรถจะดูฉ่ำดูวาวขึ้นมากๆก็คือผมเนี่ยเอาไปเคลือบแก้วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือเคลือบทั้งคันเลยครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นการเสริมหล่อให้กับน้องคันนี้ไปนะฮะนี่ก็คือแบบมาอัปเดตรถผมด้วยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับแล้วก็รีวิวคร่าวๆก่อนแล้วกันเพราะว่าผมเนี่ยขับมาจากกรุงเทพเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่ชลบุรีครับเพื่อนๆอยู่ที่สะพานชลมาศวิถีนะครับก็คือแวะพักแป๊บหนึ่งใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆครับก็เลยรู้สึกว่าเออ feeling ที่เราขี่มาเนี่ยชั่วโมงนึงเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกคุ้นชินกับรถมากขึ้นแล้วก็น้องก็ค่อนข้างที่จะแบบมาเรื่อยๆสบายๆบิดนิดเดียวอะแต่ว่ารถเนี่ยขับมาไม่เหนื่อยเลยครับแต่ก็อาจจะมีเรื่องชิวเพราะว่าชิวเนี่ยผมปรับสั้นลงเนาะเปลี่ยนมาสั้นลงมันก็เลยทำให้แบบลมปะทะกับตัวเนี่ยเยอะขึ้นมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามีแรงต้านรู้สึกเหนื่อยนิดนึงครับแต่ก็เพื่อความหล่อก็เลยต้องแลกกับความหล่อนั้นมานะฮะเดี๋ยวไปถึงญี่ปุ่นแล้วเราจะรีวิวอีกทีว่าความรู้สึกทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงบ้างในการขี่รถเจ้า Zontes สามห้าศูนย์ อี คันนี้มาครับ
ใช้เวลาเดินทางกี่วันคะไปญี่ปุ่น
จริงๆแล้วเนี่ยหลักชั่วโมงเวลาเรานั่งเครื่องบินเนาะประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงแต่ว่าวันนี้เราขี่รถคันนี้ผมว่าให้เลยเต็มที่นะครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
โอ้โห
ครึ่งอ้าวครึ่งชั่วโมงจริงๆเดี๋ยวจับเวลาเลยเอาจริงๆทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวดูว่าครึ่งชั่วโมงจริงๆไหมนะฮะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆไป
ทุกคนครับถึงแล้วครับญี่ปุ่น
ไหนอะญี่ปุ่น
นี่ไง
ไหน
นี่นี่ไง ยังอีก
ไหน
ยังยังไม่แพนกล้องอีก นี่ ญี่ปุ่น
เนี่ยเหรอญี่ปุ่น
งงเดงงเดว่าแบบผมมาญี่ปุ่นภายในหนึ่งวันได้เนี่ยบางแสนโทชินนั่นเองบางแสนโทชินนั่นเองคือที่นี่เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของชลบุรีครับเป็นกิมมิคก็คือสไตล์ญี่ปุ่นข้างในก็จะดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะจุดเด่นของเขาลอสันจุดเด่นของเขาลอสันเนี่ยผมพามาเพื่อนๆทุกคนมาญี่ปุ่นตามคำสัญญาเรียบร้อยนะครับไปดูข้างในกันครับ
เรามาเก็บรถก่อนจ้ะ
คนลืมเลย ไปเก็บรถก่อน
เฮ้ยไม่ใช่สิ
อ๋อเอาแต่นี้ อ่ะปิดแล้วเหรอครับหมดแล้วใช่ไหมครับ
ยังไง
ขอสักสามถ้วยไม่ได้เหรอ
อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ไมค์ผมถืออยู่ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าเข้าไปปุ๊บหมดแล้วครับหมดแล้วครับ ไม่เป็นไรในนี้ยังมีอีกหลายร้านครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีร้านไหนแบบให้เรากินได้บ้างนะ นี่เราเดินครบทุกร้านแล้ว
น่าจะ
ตู้ญี่ปุ่น แต่ผมอะเล็งไว้อยู่ประมาณสามร้านมีร้านปิ้งย่างร้านขนมแล้วก็ของหวานไหมเออ เซมาเซ โคนิจิวะ
เอสเอ็มเอส คืออะไร
แบบว่า ยินดีต้อนรับครับอาริกาโตเป็นคนญี่ปุ่น
บ้านอยู่เมืองอะไร
โทโช
ฮะ
โทโช
อยู่แถวไหนของญี่ปุ่น
โชคชัยโชคชัย
นี่ครับไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นแต่ก็มากดน้ำที่ชลบุรีได้ครับนี่เลยบางแสนโทชินตู้กดแบบญี่ปุ่น original เดี๋ยวสอนสมมุติว่าเอานี้ปุ๊บ มันจะไหลลงมาอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆนี่ น้ำสีแดงไม่บอกแบรนด์ด้วยเอ้ยเข้าได้ <laughs> ไปกันต่อ
ไฮก่อนที่เราจะกลับบ้านกันเรามีอะไรให้ไฮทำอย่าง
โอ้โห นี่ยังเหนื่อยไม่พอใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ทำอะไรอ่ะ
เราจะให้ไปตามหาของสิ่งหนึ่งจากคำใบ้ของเรา
คือ
สกุลเงินญี่ปุ่น
โห เราอยู่ประเทศญี่ปุ่น ตามหาเงินสกุลเงินญี่ปุ่น เฮ้ย นี่ไง เงินเยนเจอแล้ว เดี๋ยวพาไปซื้อ
แค่ตรงเนี้ยเหรอ
แค่นี้เลย
อะไรวะทำไมเจอง่ายวะ
ไปไป เงินเยนเงินญี่ปุ่นไง ไป
A few moments later.
เมื่อกี้ใช่ไหมที่ให้ผมหาสกุลเงินญี่ปุ่นใช่ไหมฮะนี่เลย
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วครับมันคือสิบเยนชีส อันนี้ผมสั่งขายดีที่สุด best seller ข้างในจะเป็นแบบสี rainbow เดี๋ยวมาดูดีกว่าเป็นยังไงอู้ อู้ อู้ร้อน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 ชิมชิมชิม อู้ อืมแป้งเขาเหมือนแบบเข้าใจแบบ feel แบบแพนเค้กหน้าโรงเรียนตอนประถมกลิ่นนี้เลยส่วนชีสสี rainbow อ่ะก็จะเค็มๆแต่ว่าเค็มแบบละมุนละมุนครับ
มันเค็มเพราะมือเราหรือเปล่า
อันนั้นก็น่าจะมีส่วนเฮ้ยแต่ผมล้างมือแล้วนะ สวยมาก โอ้ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับระวังร้อนนะ
ได้ครับ ได้ครับ
ตัวซอสสีเขียวข้างบนมันจะเผ็ดๆเปรี้ยวๆครับพี่
แจ๋วเลยพี่
ครับ
มาแล้วครับอาหารญี่ปุ่นที่เราสั่งไว้นะครับเดี๋ยวลองมาชิมลองมาชิมนี่ไก่ หูควายออกปากเลย เฮ้ยอร่อยไก่เขานุ่มมากเลยอ่ะอันนี้เห็ดแชมปิญองหยอกหยอกออรินจิ อืม ชอบซอสเขามากเลยอ่ะมันเข้มข้นมากเลยอ่ะปลาไข่ปลาไข่อันนี้ของโปรดของผมเลยนะเดี๋ยวมาดูว่าข้างในไข่เยอะจริงหรือเปล่า อืมดูดิทุกคนไข่แน่นๆร้อนๆโอ้ขับรถมาเหนื่อยๆมาญี่ปุ่นได้กินของอร่อยมันช่างมีความสุขมีเพลงเพราะๆได้ฟังวิวก็ดีข้างหลังนี่ขาวแสบตาเลยนะครับเนี่ยร้อนๆมาถึงไฟ มาทะเลไม่กินปลาได้ไง แซลมอนเขาดีมาก
หายเหนื่อย
หายเหนื่อย โอ้อิ่มมากครับเพื่อนๆครับทริปนี้เป็นไงสนุกกันไหมเป็นครั้งแรกที่ผมเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจคันนี้นะไกลมากๆตื่นเต้นนะตอนขับมาครั้งแรกก็รู้สึกแบบขี่มาเอ๊ะมันก็ขี่มาคนเดียวแล้วก็ระหว่างทางเราก็เหมือนได้โฟกัสจุดต่างๆโดยที่เราต้อง concentrate บนถนนด้วยแล้วก็ระหว่างทางด้วยว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเราเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ได้พิสูจน์สมรรถนะเจ้าคันนี้ทำให้รู้ว่าคันนี้ขี่ไกลแค่ไหนก็ไปได้อย่างเช่นมาญี่ปุ่น <laughs> ก็คือที่นี่นะครับมาบางแสนโทชินนะไม่คิดว่าที่นี่จะแบบ feel ดีมากแล้วข้างในเขาขายแบบอาหารญี่ปุ่นขายเครื่องดื่มญี่ปุ่นเรียกได้ว่าเป็นเก๊กฮวยบูด <laughs> แต่ไม่ได้กินนะไม่ได้กินนะเพื่อนๆนะแต่ว่า vibe เขาดีมากๆเลยก็ถือว่าเป็นทริปที่แบบ enjoy และมีความสุขมากๆก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้ดูรีวิวแบบเต็มฉบับด้วยว่าผมขับขี่จากกรุงเทพเนี่ยมาถึงบางแสนทริปแรกเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวดูทริปหน้าว่าผมจะไปไหนต่อนะอยากให้ไปไหนคอมเมนต์กันได้นะครับเพื่อนๆครับหรือว่าเอ๊ะเขาใหญ่ไหมล่ะหรือว่าเขาคอไหมล่ะหรือว่าเขาไม่รักเขาไม่รักเอ้ยเอ้ย แรงยังเหลืออยู่โอเคครับก็ทริปนี้สำหรับครั้งนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งกันด้วยนะครับไงก็ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับสวัสดีครับ Haiii Diary
Haiii Diary.